สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องเล่าขานและตำนานพื้นบ้านที่น่าสนใจ วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปสัมผัสเรื่องราวของสัตว์ร้ายในตำนานแห่งลุ่มแม่น้ำน่าน จังหวัดนครสวรรค์ ไอ้ด่างเกยไชย จระเข้ยักษ์ที่สร้างความหวาดผวาให้กับผู้คนในอดีต ตำนานไอ้ด่างเกยไชยเป็นเรื่องเล่าเก่าแก่ ที่ผูกพันกับชุมชนบริเวณปากแม่น้ำเกยไชย อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งเป็นจุดบรรจบของแม่น้ำยมและแม่น้ำน่าน เล่ากันว่า ในอดีตกาล ณ บริเวณนี้มีจระเข้ขนาดมหึมาตัวหนึ่ง มีลักษณะเด่นคือ มีรอยด่างสีขาวที่ปลายจมูก จึงเป็นที่มาของชื่อไอ้ด่าง ไอ้ด่างเกยไชยไม่ใช่จระเข้ธรรมดา มันขึ้นชื่อในความดุร้ายและเฉลียวฉลาด ออกอาละวาดกินผู้คนและสัตว์เลี้ยงริมแม่น้ำ สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก ไม่มีใครกล้าลงเล่นน้ำ หรือแม้แต่ใช้เรือสัญจรไปมาอย่างสะดวกเหมือนเคย ชีวิตของผู้คนในแถบนั้นเต็มไปด้วยความหวาดระแวง เรื่องเล่าถึงความเจ้าเล่ห์ของไอ้ด่างมีอยู่หลายอย่าง บ้างก็ว่ามันลอยตัวนิ่งๆ แสร้งทำเป็นตาย เมื่อมีคนตายใจเข้าไปใกล้ มันก็จะพุ่งเข้าจู่โจมทันที บ้างก็ว่ามันชอบหนุนท้องเรือให้โคลงเคลง เมื่อชาวบ้านเสียหลักตกน้ำ ก็จะกลายเป็นเหยื่อของมัน ด้วยความโหดร้ายและยากที่จะรับมือ ไอ้ด่างจึงกลายเป็นเหมือนปีศาจแห่งแม่น้ำที่ทุกคนต่างหวาดหวั่น ชาวบ้านและทางการพยายามหลายวิธีที่จะกำจัดไอ้ด่าง แต่ด้วยขนาดและความเก่งกาจของมัน ทำให้ทุกครั้งไม่เป็นผลสำเร็จ จนกระทั่งมีเรื่องเล่าว่า สามารถล่อลวงหรือใช้กลอุบายต่างๆ จนไอ้ด่างพลาดท่าเสียที ถูกชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันปราบลงได้ในที่สุด หลังจากที่ไอ้ด่างถูกปราบ ชาวบ้านก็ได้นำซาก หรือบางตำนานก็ว่าเป็นเพียงส่วนหัวของมัน มาไว้ที่บริเวณริมตลิ่ง ซึ่งการที่จระเข้ยักษ์ตัวนี้ถูกนำมาเกย หรือวางไว้ที่ฝั่งได้สำเร็จ ถือเป็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของชาวบ้าน จึงเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้านและตำบลเกยไชย ที่ใช้เรียกขานมาจนถึงทุกวันนี้ แม้เวลาจะผ่านไปนาน แต่ตำนานไอ้ด่างเกยไชย ก็ยังคงเป็นที่กล่าวขาน เป็นเครื่องเตือนใจถึงอันตรายจากธรรมชาติ และเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมท้องถิ่นแห่งลุ่มแม่น้ำ และนี่คือเรื่องราวโดยย่อของตำนานไอ้ด่างเกยไชย ที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ก็กดติดตามกันไว้เลยครับ